สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับนี่คือวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม ก็จะพูดถึงเด็กๆกันสักหน่อยนะฮะเข้าใจว่าคนที่ดูผมอยู่ในตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ล่วงเลยน่าจะผ่านวัยเด็กมานานพอสมควรแล้วละแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะฮะว่าแต่ละคนหรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยจะผ่านวัยเด็กกันมาแล้วกี่ปีนะฮะแต่สิ่งที่จะนำมาเสนอในคลิปรายการวันนี้ผมจะมาขอพูดถึงเรื่องราวของตัวผมเองนะครับขออนุญาตจริงๆในวัยเด็กกับ กีฬารถแข่งกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ถือว่ามาฟังเรื่องราวของผมที่ทุกคนเนี่ยดูผมอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่ผมสรรหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่ามาคุยเนี่ย แสดงว่า ต้องชอบจริงๆมาถึงจะได้แบบเล่าถึงจะได้พูดน้ำไหลไฟดับขนาดนี้ใช่ไหมครับนั่นก็ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่ามันเป็น หนึ่งในความฝันในวัยเด็กของผมเหมือนกันการดูรถแข่งดูอะไรก็แล้วแต่นะครับใครที่อยากจะมาแชร์นะครับอยากบอกเล่าถือว่าในวันนี้เรากลับไปเป็นเด็กร่วมกันอีกครั้งทุกคนโอเคไหมฮะใครอยากจะพูดถึงประสบการณ์ว่าคนเชียร์นักแข่งคนนั้นคนนี้ทีมไหนอะไรยังไงอยากจะบอกอยากจะเล่าอยากจะย้อนความทรงจำก็เต็มที่ได้ในเม้นต์นะครับ สำหรับผมเนี่ยคงต้องบอกว่าเป็น คนที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบการแข่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นนะฮะ ก็คือชอบรถวิบากมอเตอร์ครอสด้วยนะฮะแล้วก็ ชอบทั้งรถแข่งทั้ง MotoGP นะครับสมัยก่อนเป็น World จี พี แล้วก็แล้วก็รายการของประเทศไทยด้วยนะฮะแข่งที่สนาม Thailand Circuit เมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบ ก็ไม่อยากจะนับเลยนะครับมือสิบนิ้วนี่ไม่พอที่จะนับ ในนักแข่งเดี๋ยวเอาขอเป็นทางเรียบก่อนดีกว่าทางเรียบเมื่อก่อนเอาที่บ้านเราเนี่ย นักแข่งที่ผมชอบก็จะมีอยู่สองคนนะฮะก็คือ ดิเรกอาชาวงศ์ ก็คือทีม Honda Custom เมื่อก่อนนะที่ลายหนึ่งร้อยห้าสิบ Pro Arm เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Pro Arm ใช่ไหมครับลายสีเขียวแดงขาวอ่าคันสีขาวๆก็จะมีติ๊กเกอร์แดงติ๊กเกอร์ขาวที่เป็นคล้ายๆปีกนกพาดนะครับนั่นก็สัญลักษณ์ Castrol นะฮะ อีกคนหนึ่งก็คือปรีชายงสว่างอรุณ อันนี้ก็ขับคาวาซากินะฮะใช้รถแข่ง เค อาร์ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อก่อน สองคนนี้ก็จะคู่ขี้สูสีกันแข่งกันมาแต่แชมป์ก็ต้องเป็นดิเรกอาชาวงศ์ที่ เยอะสุด ในตอนนั้นเข้าใจว่า อาจจะได้เปรียบในส่วนของตัวรถแข่งนะฮะเพราะว่าทางตอนนั้นรถเป็นทีมโรงงานนะฮะอาจจะใหญ่กว่า แต่ของปรีชายงสว่างอรุณตอนนั้นเป็นหั่งโมดิฟายนะครับหน้าหั่ง เมื่อก่อนถือว่าโด่งดังมากนะครับ ก็ลงแข่งปีชาก็ได้แชมป์หลายสนามอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับก็คือสู้ได้นั่นแหละแต่ ถ้ามองผลโดยรวมจริงๆเนี่ยความแน่นอนจะเป็นทางดิเลกอาชาวงศ์มากกว่าในตอนนั้นก็ชื่นชอบนะครับชื่นชื่นชอบสอง สองคนนี้แหละหลักๆแต่ถามว่าดูดูหมดไหมก็ดูหมดนะฮะทั้งรุ่นที่เล็กไปกว่านั้นนะครับอ่าสุรพงษ์บุญเลิศวรวุฒิพุทโธนะครับสัวไทยแช่มทรัพย์เมื่อก่อนนี้ก็ติดตามหมดนะฮะนิพนธ์แสงสว่าง อ่าเอกราชพันบุภานะฮะนั่นก็คือ ในยุคที่ผมก็ยังเป็นวัยรุ่นแรกๆนะครับเริ่มต้นในตอนนั้น ทีนี้ถามว่าสายวิบากสายโมโตครอสเนี่ยชอบชอบไหมก็คือจริงๆเนี่ยชอบมาก่อนทางเรียบอีกด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าพ่อผมเนี่ยก็พูดถึงชื่อของนักแข่งที่แกชื่นชอบในอดีตนะฮะนั่นก็คือนักแข่งผู้ล่วงลับเอ่อล่วงลับอย่างจอห์นอิสลัม ใครพอที่จะทัน ลุงจอห์นบ้างฮะ ก็พูดถึงว่าพ่อก็จะแบบว่าถ้าพูดถึงนักแข่งเนี่ยพูดถึงวิบากเนี่ยต้องคนนี้เลยต้องคนนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมก็ไม่ทันหรอก ผมก็มาทันในวัชรปัญจมูลเนี่ยเอานี้คลั่งไคล้มากเมื่อก่อนนะฮะ วัชรปัญจมูลแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ชาคริตลุ่งสุวรรณ อ่าตรงนั้นนะครับสองคนนี้ก็จะจะชื่นชอบ ตอนเที่ยงเขาก็จะชอบมาถ่ายทอดตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะไอรายการแข่งรถเนี่ยทั้งสองรายการเลย จำได้ว่าโดดเรียนไปดูประจำอะเมื่อก่อน ไม่เชิงว่าโดดเรียนหรอกก็คือเข้ามาสายไงฮะ คือออกไปกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วมันบางทีมันแข่งนู่นนะครับเสร็จประมาณบ่ายโมงกว่าๆนั้นบางทีโดดคาบคาบแรกของช่วงบ่ายเนี่ยผมก็จะโดดประจำถ้าเกิดวัน วันไหนมีการแข่งรถนั่นก็คือ เป็นความทรงจำนะครับแล้วก็ ระดับโลก ระดับโลกก็มาทันในยุคของมิกดูฮานนะฮะหรือว่าไมเคิลดูฮานนี่แหละตำนานเรปโซ Honda ห้าสมัยซ้อนชาวออสเตรเลียนะครับ คนนี้ก็ชื่นชอบ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็หมดยุคของดูฮานก็มาชอบเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ มาชอบวาเลนติโน Rossi อ่าก็จะแล้วก็ตามพ่อหมอมาอย่างยาวๆเลยนะฮะ แต่ในส่วนของรถแข่ง MotoGP สมัยก่อนเป็น World จี พี หรือว่า จี พี ห้าร้อย เนี่ย เขาก็จะแข่งคือมันเป็นเทปนะก็จะเป็นเทปแหละเขาจะเอามาออกอากาศทั้งช่องเก้านะฮะ ประมาณสักนู่นเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับดึกดื่นจริงๆแล้วเราก็ยังเป็นเด็กน้อยหัวเกรียนอยู่เมื่อก่อนเนี่ยการที่จะ อดหลับอดนอนดู ดูการถ่ายทอดอ่าไม่ใช่ดูดูเทปเนี่ยบันทึกเทปการถ่ายทอดสดเนี่ยแบบนี้มันก็ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าทางผู้ใหญ่ผู้ปกครองพ่อกับแม่เนี่ยก็จะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ หลายครั้งหลายคราวผมก็จะต้องเถียงกันนะฮะโดนด่าโดนอะไรไปบ้างบางทีแม่ก็เดินขึ้นมาปิดทีวีเลยนะฮะ ชี้หน้าเลยว่าให้ไปหลับไปนอนได้แล้วไม่ให้ดูแล้วอะไรอย่างนั้น ผมก็จะแอบมาดูแล้วสมัยก่อนมันไม่มีหูฟังที่เป็น small talk ไงผมก็จะเปิดทีวีแล้วก็นั่งใกล้ๆนะฮะแล้ว เบาเสียงที่สุดแต่บางทีก็ไม่เปิดเสียงเลยนะไม่ให้ไม่ให้พ่อกับแม่ได้ยิน <laughs> นั่นก็คือเป็นความนิยมชมชอบนะฮะ ชอบขนาดไหนก็คือถึงขั้นใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักแข่ง ก็คือพูดอย่างไม่อายเลยนะครับในในตอนเด็กๆเมื่อก่อนถ้าใครถามว่าอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไรก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ อยากเป็นนักแข่งไม่อยากเป็นตำรวจไม่อยากเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ก็คือไม่ได้อยู่ในความทรงจำเลยหลักๆที่จำได้ก็อยากเป็นนักแข่งอยากเล่นดนตรีอยากอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งผมก็มาในตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาความฝันนี้มาทำได้แล้วแต่มันอาจจะ ไม่ใช่ไม่ใช่สายตรงนะฮะ ไม่ได้เป็นนักแข่งแต่เราก็เอาตัวเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวของนักแข่ง ตอนนี้ไม่ได้มาเล่นดนตรีอาชีพแล้วล่ะในตอนนี้แต่ก็ สายงานของเราหนึ่งในสิ่งที่เรา ใช้ทำมาหากินอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นในเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลงของอะไรอยู่ นะฮะนั่นนั่นก็คือ เป็นความชอบในวัยเด็ก แล้วก็ชอบถึงขนาดที่ว่าจัดทีมแข่ง จักรยาน อ่าในในตอนนี้ เวลาผมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังก็แล้วแต่ทีไรกับเพื่อนสนิทเนี่ยผมก็จะมีความสุขทุกครั้ง ยิ่งเป็นคนที่อยู่ในโมเมนต์ในเหตุการณ์นั้นนะฮะ ที่เคยลงแข่งด้วยกันเนี่ย บ้านผมมันก็จะอยู่บ้านนอกอะต่างจังหวัดนะฮะทุกคน เวลาที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาจอบเอาเสียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปบูรณะพื้นที่ตรงที่นาตรงแปลงนา อาจจะมีหลักมาปักมาทำอะไรแล้วก็ทำให้มันเป็นเป็นสนามนะครับแล้วก็เอา เป็นผงชอล์กบ้างหรือว่าเป็นขี้เถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ยโรยนะครับให้มันเห็นเป็นลู่นะครับแล้วก็ใช้จักรยานเนี่ยแข่ง หรือบางทีเราก็ไปแข่งกันที่สนามปูนเลยนะฮะสนามบาสของโรงเรียนอย่างเงี้ย อ่าเอาอะไรก็แล้วแต่เอาโต๊ะเอาเก้าอี้เนี่ยมาวางนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นโค้งเป็นอะไรแต่จำลองเป็นสนามแข่ง แล้วเราก็ปั่นจักรยานแข่งกันบางคนก็ล้มจนได้แผลเลือดเต็มเลือดกระจายเลยก็มี แล้วก็หลายครั้งที่ผมชนะด้วยนะ <laughs> นี่ขอคุยขอโม้หน่อย คือปล่อยให้คนอื่นก็แซงไปแล้วเราไล่แซงไล่เก็บทีละคันนี่มันมันเป็นอะไรที่สนุกมากจริงนะทุกคน มันยิ่งทำให้แบบว่าโอ้โหนะไฟ ลุกโชนเลยว่ากูต้องเป็นนักแข่งละโตขึ้นอะไรทำนองนั้น พอโตขึ้นขับมอเตอร์ไซค์เป็นมีรถมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองเนี่ยก็หลายครั้งหลายคราวนะครับที่ใช้ชีวิตเป็น นักแข่งตามท้องถนนอันนี้ก็คือขอเล่าแบบไม่ปิดบังนะครับมันก็เป็นสิ่งไม่ดีที่ผมเนี่ยเคยทำจริงๆคืออะไรที่มันไม่ดีผมก็ไม่ปิดบังแล้วนะฮะในตอนนั้น ก็เคยเคยแข่งกันตามท้องถนนจริงๆนะฮะกับเพื่อนบางคนเนี่ย แข่งกันก็เกือบจะพลาดพลั้งนะฮะเกือบจะเกิดอุบัติเหตุในหลายครั้งหลายคราวนะฮะอย่างเช่น ขับไปทางโค้งสุดท้ายแล้วไปเจอรถขายกระเทียมขายพริกขายอะไรต่างๆเนี่ยเขาอยู่ๆเขาจอดไง จอดกระทันหันเราเนี่ยก็แทบจะเบรกไม่ทัน หรือบางทีหมอบแข่งกันอยู่ดีๆได้ไปเจอรถอีแตนรถอีแต๊กนะฮะตามต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีไฟไง เออแล้วก็วิ่งกันแล้วเราก็วิ่งบางทีก็เบี่ยงซ้ายกันมาเยอะไปหน่อยเนี้ย เกือบที่จะแบบว่ามันมองไม่ถนัดไงฮะสมัยก่อน แล้วก็หลายครั้งหลายคราวที่ไม่ได้กล่าวถึงนั่นก็คือเป็นเป็นเป็น หนึ่งในความเสี่ยงตายหนึ่งในสิ่งที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างณตอนนั้นนะครับช่วงที่เป็นวัยรุ่นช่วงที่อายุยัง แค่ ไม่ถึงยี่สิบนะในตอนนั้น แล้วก็พอขึ้นมาหลังจากนั้นได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ยังคงชื่นชอบในรถแข่งอยู่เสมอนะฮะแต่ เมื่อได้เล่นดนตรีเมื่อได้อะไรยังไงก็แล้วแต่ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยได้สนใจที่จะไปตรงนั้นแล้วนะครับ แต่ถ้าก่อนที่จะขึ้นมามปลายนี้สนใจจริงๆนะฮะคืออยากจะ ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถแข่งถึงแม้ไม่ได้เป็นนักแข่งก็ขอให้ได้จับได้แต่งได้โมดิฟายได้อะไรยังไงก็แล้วแต่ในในในส่วนนั้นใช่ไหมฮะแต่พอขึ้นมปลายมาได้เล่นดนตรีได้อะไรแล้วก็ ไม่ค่อยได้มายุ่งเกี่ยวนะฮะก็ติดตามการแข่งอย่างเดียว นะฮะไม่อยากที่จะไป ได้ยินเสียงท่อดังๆไม่อยากที่จะอะไรยังไงตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้พอผม เริ่มที่จะเรียกว่าทำงานประจำนะฮะทำงานประจำแล้วก็มีโอกาสได้ไปดูการแข่งขันบ้าง มีโอกาสได้ติดตามได้อะไรยังไงก็แล้วแต่ได้เจอเพื่อนคอเดียวกัน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย นึกถึงในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะทำอะไร จะเอาอะไรที่มันเราเคยใฝ่ฝันเราเคยคว้ามันแล้วในช่วงสิบกว่าปีก่อนแล้วเราคว้าไม่ถึงเนี่ย วันนี้เรามาคว้ามันอีกครั้งไหม ซึ่ง หลายอย่างผมก็ทำได้สำเร็จแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ การที่ได้ทำคอนเทนต์วิดีโอทำคอนเทนต์รายการคลิปเกี่ยวกับรถแข่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับ MotoGP เนี่ยสิ่งที่ผมรักและก็ใฝ่ฝันมากๆในเมื่อก่อนเนี่ย นี่แหละนะฮะแล้วก็ได้เจอ เพื่อนๆหลายๆคนทั้งในชีวิตจริงบ้างนะครับหรือใน การคุยกันในคอมเมนต์ หลายคนก็เจอกันแล้วนะครับหลายคนก็ทักทายกันสนิทกันยังกะยังกะเคยเจอกันแล้วก็มี <laughs> ผมเองก็หวังนะฮะว่า มันก็คงจะมีสักวันหนึ่งนั่นแหละนะครับที่ที่จะมีโอกาสได้ ได้เจอกันในโลกความเป็นจริงสักที นะฮะ นี่ก็คือเป็นเรื่องราวของผมนะครับในวัยเด็ก ล่วงเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็ล่วงเข้าสู่วัยเริ่มที่จะไม่วัยรุ่นแล้วแหละตอนนี้ <laughs> เป็นเป็นความผูกพันที่มีต่อเกมการแข่งขัน MotoGP รถแข่ง นะครับที่จริงวันนี้ไม่ได้เล่าเรื่องของ Formula วันด้วยอันนี้ก็ดูมานานแล้วเหมือนกันนะฮะก่อนที่จะเลิกดูไปหลังจาก ไมเคิลชูมัเกอร์เนี่ย แข่งไม่ได้แล้วนะครับอันนั้นก็อาจจะเก็บไว้เล่าในช่อง ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับช่อง เอฟ วัน Thailand เนาะ ทุกคนล่ะฮะมีความฝันบ้างไหมเกี่ยวกับรถแข่งเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าคนที่ดูผมอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย อาจจะมีคนที่มีความฝันน้องๆหนูๆเยาวชนเนี่ยก็เยอะที่ตามกันมา หรือคนที่อยู่ในวัยเดียวกับผมหรือคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นลุงไปแล้ว นะครับว่า ยังคงนิยมชมชอบเรื่องของรถแข่งอยู่แต่ เราก็อาจจะเป็นไปตามวัยตามครอบครัวตามอะไรไงก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ตามความฝันนั้นแต่ก็ยังคงชื่นชอบแล้วก็ติดตามอยู่ใช่ไหมครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางคนอาจจะ มีประสบการณ์ได้ลงแข่งในสนามจริงๆนะฮะได้ถ้วยได้อะไรมาแล้วเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีในแบบนั้น ก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้นะครับทุกคน แต่ในวันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้อง ปรับเนื้อปรับตัวนะฮะรถบนท้องถนนเนี่ยมันก็ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อวัตทุกวันนี้มันเยอะนะฮะ รถเยอะ คือรถอาจจะมีระบบความปลอดภัยต่างๆที่เอามา support เราเพื่อลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บในการเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็น ชุดแข่งหมวกอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับระบบ traction control อะไรต่างๆที่มากับรถเนี่ย แต่แน่นอนนะฮะว่ามันจะป้องกัน ได้แค่ไหนก็ตามจำนวนรถมันก็เยอะขึ้น ความเสี่ยงมันก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นคนที่นิยมชมชอบการขับเร็วๆเนี่ย ก็ฝากกันสักนิดนึงนะครับผมไม่ได้โลกสวยนะครับไม่ได้บอกว่าขับเร็วบนท้องถนนไม่ได้นะผมก็ขับเร็วอยู่เหมือนกันบางครั้งแต่ก็ขอให้พึงสังวรว่า เราจะบิดแรงๆกระชากคันเร่งแรงๆจะลากเกียร์จะอัดสักสองร้อยเนี่ย ขออย่าให้มันเป็นเขตชุมชน อย่าให้มันมีผ่านวัดผ่านโรงเรียนผ่านที่ที่ผู้ผู้คนสัญจรไปมาอย่างจอแจนะครับขอให้มันเป็นถนนที่แบบว่าลากยาวแบบว่าตัดนู่นนะครับตัดทุ่งนาตัดภูเขาทางตรงยาวๆหรืออะไรไงก็แล้วแต่ที่ มันมีความเสี่ยงน้อยที่สุดนั่นแหละ ที่สำคัญก็คือรถคุณก็ต้องพร้อมด้วยนะฮะ อ่าในส่วนของอะไรยังไงก็แล้วแต่ต้องเช็คให้ดีแล้วก็ร่างกายเราก็ต้องพร้อมด้วยไม่ใช่ว่าไปจัดตอนเมาไม่ใช่ว่าไปจัดตอนง่วงเหงาหาวนอนอะไรยังไงก็แล้วแต่ ในตรงนั้น นะครับเข้าใจว่าอาจจะมีคนท้วงว่าทำไมพี่ปุ้ยไม่บอกว่าไม่ไปแข่งในสนามเลย ถ้าไปได้ก็ดีนะครับอ่าถ้าไปได้ก็ดีแต่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสไปในสนามได้ทุกคน แต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องลองอัดลองอะไรก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าผมผมก็ไม่ได้โลกสวยซะทุกอย่างไปใช่ไหมฮะป้องกันได้ก็คือเราก็เอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงคนเดียวหมายความว่าไปอยู่ในทางที่มันที่มันคิดว่าความเสี่ยงมันน้อยไงที่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เขตชุมชนน่ะใช่ไหมฮะนั่นแหละให้เลี่ยงเขตชุมชนไว้ก็เป็นอันดีนะครับหรือตรงไหนที่ทางเราไม่ถนัดเนี่ยอันนี้ก็อันตราย ไปครั้งแรกก็อย่าเพิ่งห้าวนะครับอาจจะห้าวตอนขากลับก็ได้ตอนตอนแรกไปให้สำรวจเส้นทางก่อน หรือกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าทัศนะการมองเห็นมันไม่ชัดนะฮะ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าพูดไปแกมบ่นไปแล้วก็โม้ไปด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ ไม่ถือสากันเนาะ <laughs> เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเด็กผมก็ตอนแรกผมอยากจะเอาข่าวเรื่องของมาร์ค Marquez มาเล่านะฮะ แต่มาคิดดูอีกทีนึงก็มันเป็นวันพิเศษที่ผมเองเข้าใจว่าคนที่ติดตามผมมันมีอยู่หลายช่วงหลายวัยนะฮะสุภาพสตรีก็เยอะ วัยอายุสามสิบกว่าๆรุ่นเดียวกันนี้ก็เยอะ หรือจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นลุงก็เยอะน้องๆหนูเยาวชนนี่ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสรุปก็คือมันครอบคลุมเลยนะฮะสมาชิกในคนรัก MotoGP ช่อง Biker Man ช่องนี้เนี่ย ดังนั้น ทุกคนย่อมมีวันเด็กย่อมมีวัยเด็กที่มันผ่านเข้ามาผมผมก็เลยทำเป็นเป็นคอนเทนต์นี้เข้ามา ส่วนใครที่อยากจะทราบว่ามาร์ค Marquez เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันดีกว่าพรุ่งนี้อาจจะมาไลฟ์สดนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งก่อนเที่ยงนะครับผมจะโพสต์บอกในหน้าชุมชนนะว่าผมได้ไปไหนทำธุระ เรื่องไหนด่วนหรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ยผมอาจจะมาเจอเพื่อนๆได้ใน ประมาณสักสามทุ่มนะครับมาไลฟ์สดมาอะไรเนาะโอเคนะครับวันเด็กวันนี้ก็ขออวยพรแล้วกันใครที่ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่ในตอนนี้ก็เชื่อฟังพ่อแม่นะครับอ่าเชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วกันนะฮะมีอะไรช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของท่านได้เราก็ จงยินดีแล้วก็เต็มใจทำนะฮะแล้วก็จะใช้ชีวิตผจญภัยในวัยเด็กวัยรุ่นอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่ามีสติให้มันมากๆคิดหน้าคิดหลังให้มันดีๆคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้นั่นแหละดีที่สุดนะฮะเราจะได้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพหรือจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ผ่านวัยเด็กไปนานมีลูกมีหลานอยู่ในตอนนี้ก็ ขอให้ ลูกหลานเหล่านั้นก็เป็นเด็กดีแล้วกันนะฮะให้เราปวดหัวน้อยที่สุดแล้วกันในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูพวกเขานะครับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ